สวัสดีค่ะ เราจะมาประกอบที่กดลอดช่องนะคะ รุ่นแบบมีขาตั้งครั้งแรกของเรา เดี๋ยวจะให้ช่างสาธิตวิธีประกอบให้ดูนะคะ ในตัวของ body เขาก็จะมีตำแหน่งน็อต เราก็จะมีบอกเป็นหมายเลขไว้นะคะ เบอร์ 1 ตำแหน่งที่ 1 ตำแหน่งที่ 2 ก็คือขาฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา แล้วทีนี้เราต้องการให้ลูกค้าใส่กลับตำแหน่งเดิม เราก็จะเขียนเอาไว้ 1 เราก็พาไปหา 1 นะคะ 2 เราก็พาไปหา 2 ก็คืออีกด้านหนึ่ง ทีนี้เราเอาเขามาใส่กลับ เขาก็จะมีรูน็อตไปนะคะ เราก็จะใส่น็อตไปให้ก็คือฝั่งละสามตัว เดี๋ยวให้ช่างประกอบให้ดูนะคะ นะคะ เวลาเราวางขามันจะต่างระดับกัน เราก็หาหัวไม้มา หรือว่าหาอะไรมารองให้เขา เพื่อได้วางไม่ต่างระดับกันนะคะ ถ้ามีเป็นสว่านมือไร้สายจะดีมากเลยค่ะ เราขันยึด มันจะแน่นสนิท ขันไปน็อตด้านละสามตัวนะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ นี่ แล้วเขาก็จะอยู่แบบนี้นะคะ ลองใส่หม้อกดให้หน่อย อันนี้ไปพร้อมตัวกดหม้อกด เราก็จะมีตัวล็อกให้หูหม้อเขาอยู่ในตำแหน่ง ก็สามารถใส่กลับด้านได้นะคะ วางกลับด้านได้ ใส่ตัวกดให้ดูหน่อยครับ แล้วก็ปิดฝา ฝาหม้อของเรา เดี๋ยวเราจะแพ็คให้ลูกค้า เดี๋ยวเราก็จะถอดออกกลับเหมือนเดิม แล้วก็แพ็คไปให้นะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้